จ้าพี่น้อง ยายนงมาพ้ออีกแล้วจ้า หมู่หนึ่ง เห็ดมันปูเป็นซีดๆ จ้า นี่จ้าพี่น้องเบิ่ง เป็นซีดๆ บ่ถืกฝนจ้าพี่น้อง ฝนบ่ตก สีเห็ดก็สิเป็นซีดๆ <laughs> จ้า พุ้นนะ พุ้นจ้าพี่น้อง นี่จ้า ก็ดอกบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง นี่ สิเอาดีบ่ฮึ สิปล่อยให้เขาใหญ่ ฮึว่าสิแห้งซะบ่จ้า นี่แหม พุ้นน่ะ หลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เขาบ่ทันใหญ่อยู่แม่จ้าพุ้น สิเอาดีบ่ฮึ สิปล่อยให้เขาใหญ่บ่จ้า ฝนสิตกมาอีกบ่นี่ หลายอยู่ค่ะ นี่ ตะลิโตนซาดดอกเห็ด ฝนบ่ตกจ้า เขาสิใหญ่อีกบ่น้อ คือเป็นแห้งๆ จังซี่จ้าพี่น้อง ไป ปล่อยไว้ก็สิแห้งเนาะจ้า เก็บเอาโลดข้อยว่า หลายอยู่ค่ะพุ้น เก็บเอาโลดเนาะ เอาอีกกันนะ นี่จ้า นี่ กลับเข้ามาเอาอีก เดี๋ยวเขามาเห็น ออกแห้งๆ แล้วล่ะ ก็ได้อยู่จ้าพี่น้อง ไปจ้า ย่างต่อค่ะ บัดที่นี่ ย่างต่อไปป่าใหม่จ้า ตรงนี้หน่อยนึง โอ้ย ถ้าไปเหลาเอา ถ้าไปเหลาดินออกเอาจ้า เอ้ย ขี้ไก่เดียน ขี้ไก่เดียน ไก่เดียนก็หลายหลาย มันซื่น มันชุ่ม มันชื้น นี่ดอกแห้งมันจ้า นี่ดอกรุ่นเก่าเด้นี่ แห้งๆ นี่ เอาอยู่ค่ะ แห้งแล้วก็เอา พุ้น พุ้นขึ้นใหม่ๆ พุ้นจ้าพี่น้อง พุ้น พุ้นข้างในพุ้นจ้า โอ้ โอ้ย นี่จ้าเบิ่ง นี่จ้า นี่ นี่เห็นบ่จ้า นี่ นี่ก็ขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่คืองามแท้จ้า นี่ค่ะพี่น้อง อ่อนๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งนี่ นั่นจ้าพี่น้อง นั่นอ่อนๆ อยู่จ้า นี่ก็คือเห็ดรุ่นใหม่ พุ้นดอกหนึ่งพุ้นจ้าพี่น้อง พุ้นเห็นบ่ พุ้น พุ้นเหลืองๆ พุ้นจ้า ยายนงยื้อเข้าไปเอาก่อน มันอยู่ในดอกนี่ ถุงมือสิขาด ถืกหนามเกาะ นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ คืองามแท้ดอกนี่แหม เบิ่งแน่จ้ะ งาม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  ใบไม้ปกเลยเห็นยากเนาะจ้ะเนาะ ทันได้บานดีอยู่จ้า นะจ้า ย่างไปเบิ่งทางนี้กันนะ เออ จ้ะ ได้หลายเติบแล้วค่ะ ได้พอแกงแล้วเลย ได้พอแกงแล้วค่ะพี่น้อง มาย่างไปทางนี้ก่อนนะจ้ะ พี่น้อง ข่อยมาพ้อเต่าจ้า เต่าโคก เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เต่าอยู่นำทางจ้า นี่แหม จ้าพี่น้อง เต่าโคก เนี่ยดินแห้งๆ ดินแห้งๆ อู้ยพี่น้อง คืองามแท้เต่าสีนี่แหมจ้าพี่น้อง เบิ่ง ลายอ่อมอ่อยซะละจ้า เนี่ยขาก็ลายๆ ว้ายพี่น้อง เต่าอีหยังนี่จ้า ขาก็เป็นลายๆ จ้า ข่อยบ่เคยเห็นเต่าอันแบบนี้ เอา นี่จ้าพี่น้อง แล้วจักสิไปไสแล้ว ขี้ดินแห้งๆ จ้าพี่น้อง อยู่เทิงโคกแหม ข่อยคือโชคดีแท้มื้อนี่มาพ้อเต่าจ้าพี่น้อง เต่าให้โชคข่อยอีกแล้ว จ้าพี่น้อง เบิ่งในดินแห้งๆ แล้วก็สิไต่ไปไส หั่นน่ะ เต่าทองบ่จ้าพี่น้อง สีนี่แหมจ้า เจ้าอย่าย้านข่อย ข่อยสิเอาเจ้าไปปล่อยลงใกล้ๆ น้ำ จ้าพี่น้อง เบิ่งขา พี่น้องเบิ่งขา อู้ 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 พี่น้อง นี่จ้า พี่น้อง เต่าตัวก่อนตัวใหญ่ๆ นั่นน่ะ ถืกเลขเด้จ้า เพิ่นให้เลข นี่ตัวนี้สิให้เลขหยังบุจ้าพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นเต่าทองเด้อจ้าเนาะ สีออกน้ำตาลทองๆ จ้าพี่น้อง นี่จ้า เบิ่งเอาเด้อ มีเลขหยังแน่จ้าพี่น้องจ้า ตัวก่อนที่ยายนงไปพ้อนั่น ให้เด้จ้า ให้ 886 อัน 85 เอ้ย 81 จ้า งวดนั่นน่ะนะ ออก 61 นั่นน่ะ 861 นั่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้า เบิ่งเอา เบิ่งเอา สิมีเลขหยัง เพิ่นว่าอันเจอเต่านี่เพิ่นสิให้โชคเด้จ้าพี่น้อง นี่จ้า ยายนงสิอันให้เบิ่งคักๆ เด้อจ้า ว่าสิมีเลขอีหยังแน่ เบิ่งเอาเด้อ เนี่ย อันลาวย้านข่อย ลาวสิมีแต่สิไปกับไป ข่อยสิเอาเจ้าไปปล่อยใกล้ๆ น้ำจ้า มันจั่งบ่แห้งบ่แล้ง อันนี้อยู่เทิงโคกเนาะ เจ้าไปปล่อยใกล้ๆ หนองน้ำเนาะ ปะจ้า จะเอาไปจั่งใดเนาะ บาดที่นี่เนาะ ใส่กะต่าบ่ ใส่อีก จ้าพี่น้อง ข้อยละโชคดีละคักละมื้อนี้ข้อยได้อันมาพ้อเต่าแม่จ้า เต่าให้โชคข้อยอีกแล้ว ตัวใดน้อ ตัวใดน้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา จ้า ไต่อยู่ดินแห้งๆ ทางย่างนี่จ้าพี่น้อง อยู่เทิงโคกนี่ มันเป็นดงเป็นป่าเป็นโคกเห็ดนี่ ก็จะไปปล่อยไสนอ ใกล้ๆ หนองน้ำเนาะ ปะ ข้อยไปหาเห็ดต่อ เดี๋ยวข้อยสิเอาเต่าไปปล่อยจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ยายนงสิเอาเต่ามาปล่อย มาไว้ใกล้ๆ หนองน้ำเนาะจ้าพี่น้อง เอาเพิ่นมาไว้ เอาน้องเต่า อันเต่าทองนี่จ้า เอามาไว้ใกล้ๆ อันหนองน้ำจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในป่าน่ะมันเป็นโคก มันแห้งคักโพดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ได้ของเพิ่นธรรมชาติอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าหั่นอันเห็นมันแห้งโพด ก็เลยอยากเอามาอันปล่อยเนาะจ้ะเนาะ ไว้ใกล้ๆ น้ำนี่ล่ะจ้า สิได้มีหมู่พุ้นน่ะ ในน้ำก็มีหลายอยู่จ้าพี่น้อง นี่ในหนองน้ำนี่ มีเต่าหลายอยู่ พุบพับอยู่พุ้น พุ้นในน้ำพุ้นจ้า นี่จ้าพี่น้อง เต่าทองเนาะจ้ะเนาะ ยายนงเอาเพิ่นมาอันไว้ใกล้ๆ หมู่ อันใกล้ๆ น้ำนี่จ้า สิได้มีหมู่เนาะ เพิ่นอยู่โคกคักโพด เบิ่ง ขอให้ข้อยได้โชคได้ชัย มีโชคมีชัยเด้อ น้องเต่าเอ้ย เต่าทองเอ้ยเนาะจ้ะเนาะ จ้า นี่ เต่าทองเนาะจ้ะพี่น้อง อายุก็สิหลายแล้วล่ะค่ะ สังเกตเบิ่งจากหลังเต่า จากกระดองเนาะจ้ะเนาะ บ่อ่อนเด้นี่ เต่าแก่แล้ว เต่าเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้า ไปโชคดีเด้อน้องเต่าเด้อ บาดที่นี่ได้อยู่ใกล้น้ำแล้วจ้า หนองน้ำหนองบักใหญ่ แล้วก็สิมีป่าอยู่ใกล้ป่าพร้อมนะ เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ก็ตกใจ <laughs> ไป โชคดีเด้อ รักษาเนื้อรักษาตัวให้กุ้มให้รอดปลอดภัยไป โชคดี โชคดี ได้เลขได้เบอร์ ให้ข้อยโชคดีเด้อ ให้ข้อยโชคดี มันหมาน มันหมาน ไปจ้า ไป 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 ลงไปหั่นน่ะ ลงไป ไป โชคดีจ้า โชคดี ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักษาเนื้อรักษาตัวให้รอดปลอดภัยเด้อ น้องเต่าเอ้ย ไป ลงไปหาหมู่เจ้า หมู่เจ้าพุบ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 อยู่ในพุ้น อยู่ในน้ำพุ้น ไป ลงไป ไปแล้วจ้าพี่น้อง ไปโชคดี โชคดี ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่น เพิ่นดีใจนะจ้า เพิ่นน่ะ เห็นบ่ ลาวดีใจจ้าพี่น้อง ไปแล้ว ลงน้ำ เห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงโคกคักโพดแหง ขอรออยู่เนาะจ้าเนาะ ในป่าโคกแม่จ้า พุ้นไปแล้วจ้าพี่น้อง ไป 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 โชคดีเด้อ พุ้นไปแล้วค่ะ ขอให้ข้อยโชคดีเด้อ น้องเต่าเด้อ ไป บ๊ายบาย โชคดี โชคดี ไปจ้า ข้อยก็สิไปเก็บเห็ดต่อละบาดทีนี้ข้อยปล่อยเต่าแล้วจ้าพี่น้อง เอาเต่ามาลงน้ำ ให้เพิ่นได้กินน้ำกินในเนาะจ้ะเนาะ พุ้น พุ้น เอานี่เด้อค่ะ นี่เด้อ พ้ออีกแล้วจ้า นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่ก็ดอกอ่อนๆ อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ นั่นจ้าพี่น้อง นี่ก็ดอกอ่อนๆ อยู่ กันนี่ก็รุ่นใหม่คือกันเด้อค่ะ นี่ นี่ แสดงว่าเริ่มจะออกแล้วจ้าพี่น้อง รอฝน รอฝนจ้า ขอให้ฝนมาก่อนเนาะ ขอให้ฝนมาก่อน สิออกหลายกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ฝนมาก่อน ย่างเบิ่งต่ออีกกันนะคะพี่น้อง กะเทื่อมีอีก เบิ่ง เบิ่ง อ้าว ดอกนี่ ดอกนี่อีกจ้า ว่าอวบแท้นี่แม่เบิ่งแน่ แต่ว่าแห้งๆ ค่ะพี่น้อง อวบแต่แห้งค่ะ นี่จ้า ย่างเบิ่งอีกกันนะ เอานั่นเด็ดดอกหนึ่งแม่จ้าพี่น้อง ดอกนี่ก็เป็นแห้งๆ ค่ะ แสดงว่าแห้งฝนบ่ตกนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้อง เห็นบ่ นั่นค่ะพี่น้อง เป็นแห้งๆ เนี่ยค่ะ ดอกใหม่ๆ อันรุ่นใหม่ พอทันบาน แต่ว่าแห้งๆ ฝนบ่ตกจ้า เดี๋ยวรอฝนก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝนงวดนี้มายังสิออกหลายเด้อค่ะพี่น้องจ้า รอฝนอีกก่อนเนาะ จ้า เขาอวบ อวบ อวบ รอฝน รอฝน นี่เขาก็แห้งอีกนี่ค่ะ นี่ก็แห้งจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แห้งฝนบ่ตกเนาะจ้า ไปจ้าพี่น้อง ย่างเบิ่งต่ออีกกันนะ เก็บม่วนเก็บมันอีกแล้ว นี่เด้อจ้า อันนึงแหม นี่จ้า นี่เห็นบ่ เห็ดรุ่นสองจ้าพี่น้อง ยายนงได้เก็บอีกแล้วจ้า เก็บต่อเนื่องเลยค่ะพี่น้อง อย่าว่าบ่ออกเด้อ รุ่นสองก็ออกอีกแล้ว เห็ดรุ่นแรกเก็บบ่ทันได้หมดดีปานใดจ้า แล้วก็รุ่นสองเริ่มออกอีกแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง พุ้นไปเอาข้างในพุ้น เห็นอยู่พุ้น พุ้น ข้างในก็มีค่ะพี่น้อง พุ้น เห็นแล้วพุ้น จ้า นี่จ้า ค่อยๆ เพราะว่าหนามเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆ หยอง เพราะว่าหนามหลาย เห็ดรุ่นที่สอง ยายนงเก็บอีกแล้ว นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่คะ อุ้ย คืองามแท้จ้า เบิ่งแน่ ถุงมือก็เอามานำอยู่ แต่ว่าบ่ใส่จ้ามื้อนี้ เป็นขี้คร้านใส่ถุงมือ มีดก็เอามานำอยู่ แต่บ่ปาด <laughs> เป็นคร้านๆ เห็ดมันบ่หลายจ้า แต่มาส่องเบิ่งนึกว่ามันบ่ออก มันก็ออกอยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยเอาไปปาดอยู่พุ้นเนาะจ้า นี่จ้า เห็ดรุ่นสองเด้จ้า นี่บ่ทันบานอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นี่ กำลังพอดีจ้า จ้า เบิ่งตีกันนะ กะเทียมมีอีกหั่น เนี่ย พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้า พุ้น พุ้น เห็นแล้วพุ้น จ้า โอ้ย พุ้นจ้าพี่น้อง นี่ เห็นบ่ค่ะ จ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง บ่ทันบานอยู่ค่ะ ยังไม่บานเลย อุ้ย พุ้นข้างในพุ้นมีอีกจ้าพี่น้อง อุ้ย ยายนงใส่ถุงมือดีๆ ก่อนซั่น ใส่ถุงมือดีๆ ก่อน เอาถุงมือออกมาใส่ก่อน หลายอยู่จ้า หลายอยู่ ว่าอันบ่สิบ่หลายก็หลายอยู่